สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ วันนี้เราพาลูกสาวสาวๆนะคะ มาเดินแบบแฟชั่นโชว์นะคะ ชุดกางเกงดีไซน์ใหม่ตัดใหม่ สวยมากอลังการมากถูกมากนะคะ วันนี้นางแบบของคุณแม่มาในชุดผ้าครามของดีเราจังหวัดสกลนคร ท่านแรกเลยค่ะ ลูกจุ๊บนะคะ คนสวยนะคะ เดิน ค่ะน้องจุ๊บค่ะน้องจุ๊บนะคะ ลูกจุ๊บเนี่ยจะมาในผ้าฝ้ายเขียนมือสีกระตุยนะคะ แต่งด้วยลายสก๊อตค่ะสวยงามมาก เป็นกางเกงดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นกางเกงที่ดีไซน์ เป็นกางเกงที่ดีไซน์ใหม่นะคะ สวยงามมากค่ะ สุดชีวิตเลยลูกหมุนค่ะ สวยค่ะ สวย สวยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ โอ้งามมาก ต่อมาเลยค่ะ อันนี้ลูกตาจ้าลูกตานะคะ ผู้จัดการร้านข้าวมันไก่นะคะ มาสกลนครสั่งกินได้ แล้วผ้าคามตัวนี้เป็นฝ้ายเข็นมือนะคะ เป็นฝ้ายเข็นมือซึ่งคุณแม่ขายเม็ดละสองร้อยเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็แต่งด้วยงานปะนะเอาผ้าที่เราอ่า ปะปะปะหลายๆสีมาปะสลับกันสวยมากนะคะ ใส่เดินทางหรือใส่เที่ยวอลังการมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ มีทุกไซส์นะคะ สั่งแม่สวยได้ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ต่อมาลูกติ้งนะคะ ลูกติ้งก็คือ วิทยากรนะคะ วิทยากรผู้นำเต้นแอโรบิก ครูฝึกคุณแม่คงฝึกกันเป็นครูนำเต้นสุดยอดมากเลย หุ่นดีเป๊ะเวอร์สวยค่ะ มาในชุดกระตุยนะคะ เป็นสเปงนะคะ เป็นสเปง เป็นสเปงนะคะ โชนานๆลูกเป็นสเปงนะคะ เป็นสเปงมาในเสื้อลายสก๊อตนะคะ แต่งด้วยสีกระตุยค่ะ สวยงามมากนะคะ หมวกที่ใส่ใบละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ งามมากค่ะ งามมาก สวยมากค่ะ ตามด้วยลูกวะนะคะ ตามด้วยลูกวะนะคะ สุดสวย ลูกสาวหลาแต่ตัวใหญ่กว่าหมู ลูกสาวหลาแต่ตัวใหญ่กว่าหมูนะคะ ลูกสาวหลาตัวใหญ่กว่าหมูนะคะ ค่ะ ลูกสาวหลาแต่ตัวใหญ่กว่ากว่าหมูนะคะ ตีท้ายสุดจากคุณแม่สวยไทยนิยมคามสวยค่ะ ค่ะ แม่สวยนะคะ ไทยนิยมคามสวยกับผู้นำทีมค่ะ มาในเซตนะกางเกงปะนะคะ เสื้อผ้าครามนะคะฝ้ายเขียนมือเม็ดละสองร้อยบาท นี่ก็แต่งปะได้สั่งได้นะคะ ชอบตัวไหนผืนไหนลายไหนสั่งคุณแม่ได้เลยนะคะ เพราะคุณแม่ตัดมาเยอะนะคะ ไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครนะ ยินดีนะคะที่จะให้ท่านได้ใส่ผ้าครามอย่างดีราคาถูกนะคะ ในร่างกายคุณแม่มีแต่ครามทั้งนั้นเลย ตุ้มหูก็ครามหมวกก็ครามนะคะ สนใจสั่งซื้อคุณแม่ได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราเดินสามเราเดินสามว่าที่ใกล้ที่เออวันนี้เราเดินสามเพราะเราแบบกัน
พ่อจะไปอยู่ตรงไหนลูกพ่อตรงนี้
จ้ะ
พ่อไปยืนตรงที่แม่ยืน แล้วพ่อก็ไปยืนตรงที่แม่ยืนแล้วลูกไปโพสตรงนั้น
พ่อถอยตรงที่แม่ยืนค่ะ ยกยกนี่นะ เดี๋ยวเพิ่งลงค่ะน้อง
โพสโพส
โพสนานๆสามรอบหันข้างหลังให้ลูกค้าดูด้วย แบบข้างหลังมันคนละแบบใช่ ไว้ใจได้ที่ไหม ได้แล้วค่ะ แม่ เก็บทำไมอ่ะ นิดนึงค่ะแม่ วะเข้ามาหน่อยนะเข้ามาใกล้ๆพี่วะ โอเคแม่จับครับ สามคนสวยเลย สวยเลยอ่ะ ว่ามุมเข้ามาอยู่ตรงกลางแทนพี่พี่ก็ออกมาอย่างนี้แก้วก็เดินเข้าไปดีๆโอเค
หมุน
หมุนเลย หันมาค่ะ
ต่อไปพี่นาเล่ ต่อไปพี่นาเล่เดินสลับกันเดินลงมาพี่นาเล่
เออนั่นแหละ
เอาเย็นอยู่นี่
โอเค
ค่ะ
พ่อหันมานี่เลยค่ะ
หันมาทางนี้ค่ะ
นี่สวยๆเลยแม่ค่ะ
ค่ะ สำหรับนางแบบนะคะไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนครฝากช่องฝากไลน์ด้วยนะคะสนใจผ้าครามสกลนครโทรหาเราได้เลย ศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดเย้
เย้
เย้
เชิญนะคะเชิญค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ